สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้คุณครูแพรมาในเนื้อหาเรื่องโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากลค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำว่าโน้ตกันนะคะสำหรับโน้ตนะคะก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียงดนตรี แสดงถึงความสั้น ความยาว ความสูงต่ำของเสียงดนตรีนะคะตัวโน้ตเปรียบเหมือนกับตัวอักษรที่ใช้บันทึกแทนภาษาพูดค่ะ อ่าเรามาเริ่มจากโน้ตดนตรีไทยกันก่อนนะคะนักเรียน โน้ตดนตรีไทยเนี่ยจะมีระดับเสียงและตำแหน่งของโน้ตที่มีทั้งหมด เจ็ด เสียงด้วยกันนะคะนักเรียน โดยการเขียนโน้ตของดนตรีไทยนั้นนะคะ จะนิยมกำหนดสัญลักษณ์โน้ตไทย โดยใช้ตัวอักษรพยัญชนะตัวเดียว แทนโน้ตของแต่ละเสียงดังนี้นะคะอย่างเช่นโน้ตตัวโดนะคะ ก็จะแทนด้วยอักษรดอเด็กนะคะ โน้ตตัวเร แทนด้วยตัวอักษรตัวรอเรือนะคะ โน้ตตัวมีแสดงแทนด้วยตัวอักษรมอม้านะคะ โน้ตตัวฟาแทนด้วยตัวอักษรฟอฟันนะคะ โน้ตตัวซอนแทนด้วยตัวอักษร ซอโซนะคะ โน้ตตัวลาแทนด้วยตัวอักษรลอลิง โน้ตตัวทีแทนด้วยตัวอักษรทอทหารค่ะนักเรียน เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องเขียนโดเรมีฟาซอลลาทีแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมคะ เราสามารถใช้พยัญชนะแค่ตัวเดียวนะคะ มาแทนเสียงต่างๆได้เลย นี่ก็เรียกว่าโน้ตดนตรีไทยค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นโน้ตดนตรีสากลนะคะสำหรับดนตรีสากลเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการไล่เสียงนะคะ ตั้งแต่เสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีไปเรื่อยๆนะคะ โดยเขาจะกำหนดบรรทัดห้าเส้นมาให้กับนักเรียนนะคะ เราจะสังเกตที่กุญแจซอนเป็นหลักนะคะ และวิธีการไล่เสียงเขาก็จะไล่เสียงตั้งแต่เสียงเส้นล่างนะคะ ขึ้นไปยังเสียงเส้นบนดังนี้ค่ะ
เข้าสู่ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอ่านคำชี้แจงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนสัญลักษณ์ตัวอักษรต่อไปนี้อ่าข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยด้วยกันนะคะ ซึ่งนักเรียนเห็นไหมคะว่าดอเด็กรอเรือ มอม้ารอเรือ แบบนี้สังเกตนะคะว่าคือสัญลักษณ์ของโน้ตดนตรีไทยหรือดนตรีสากลคะนักเรียน อ่าโน้ตดนตรีไทยใช่ไหมคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ดอเด็กรอเรือ มอม้ารอเรือ แบบนี้คุณครูบอกแล้วว่า โน้ตดนตรีไทยเนี่ยนะคะเขาจะใช้พยัญชนะนะคะบอกถึงตัวโน้ตของดนตรีนั้นๆ อย่างเช่นดอเด็กเนี่ยก็คือเสียงโดนะคะรอเรือก็คือเสียงเร มอม้าคือเสียงมีและรอเรือก็คือเสียงเรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอามาเขียนข้างหลังนี้เลยนะคะดอเด็กรอเรือมอม้ารอเรือก็จะอ่านว่าโดเรมีเรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ดูนะคะว่าข้อสองถึงข้อห้าเนี่ย ตัวอักษรที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรของเสียงโน้ตดนตรีไทย ตัวใดบ้างนะคะแล้วก็เขียนตอบลงไปให้ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะเดี๋ยวอ่านคำชี้แจงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะให้นักเรียนเขียนโน้ตสากลเพลงหนูมาลีลงในช่องว่างให้ถูกต้องนักเรียนจำแผนภาพนี้ได้ไหมคะ อ่าภาพนี้นะคะก็คือภาพการไล่ระดับเสียงของโน้ตสากลใช่ไหมคะนักเรียนสามารถดูภาพนี้ได้จากในคลิปวิดีโอหรือในใบความรู้ก็ได้นะคะหรือถ้าจะให้ดีนะนักเรียนจำ ลักษณะการไล่ระดับเสียงให้ได้เลยก็จะดีมากเลยนะคะเพราะว่าจะใช้ในการทดสอบวัดผล ของนักเรียนด้วยนะคะทีนี้วิธีการทำทำยังไงอ่านักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูเนี่ยให้ตัวโน้ตนักเรียนมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีเนื้อเพลงด้วยใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสักสองช่องแล้วกันเนาะอ่ะนักเรียนจะต้องเขียน โน้ตสากลลงไปในช่องว่างเหล่านี้นะคะทีนี้เริ่มจาก โน้ตตัวแรกเลยนะคะโน้ตตัวแรกเนี่ยนะคะแบบนี้เรียกว่าโน้ตตัวดำนะนักเรียนทีนี้ โน้ตตัวแรกคำว่าหนูเนาะอ่ะคำว่าหนูนักเรียนสังเกตนะคะว่า ตัวดำเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นแรกของบรรทัดห้าเส้นใช่ไหมคะถ้าอยู่เส้นแรกของบรรทัดห้าเส้นแบบนี้นะคะก็คือเสียงมีใช่ไหมคะอ่านักเรียน เมื่อนักเรียนรู้ว่าคือเสียงมีนักเรียนก็เขียนว่ามี ในช่องว่างช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไป คำว่า มานะคะคำว่ามาคำว่ามาเนี่ยอยู่ ตรงตัวโน้ตเรใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเรตรงช่อง ว่างตรงนี้นะคะของคำว่ามาข้างล่างแบบนี้ อ่าแบบนี้เลยนะคะนักเรียนนักเรียนก็สังเกตไปเรื่อยๆนะคะจนจบเพลงนะคะแบบนี้ก็คือแบบฝึกหัดของการเขียนโน้ตสากลค่ะนักเรียนสู้ๆนะคะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเนื้อหาเรื่องโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากลเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูขอให้นักเรียนเนี่ยหมั่นรับชมคลิปวิดีโอนี้ซ้ำๆและทบทวนใบความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ